นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ร้านวัชรินยนต์รวมการเกษตร หรือร้านช่างเนียง ร่วมกับบริษัทเคมีภัณฑ์ทางการเกษตร จัดงานจำหน่ายสินค้าลดราคา เช่น ปุ๋ย ยา เมล็ดพันธุ์ และเครื่องมือทางการเกษตร เช่น เครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำ เครื่องพ่นยา เครื่องหว่านปุ๋ย และอื่นอีกมากมาย ในวันที่ 28-29 เมษายน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางร้านยินดีรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรสินเชื่อเกษตรกร และยังมีกิจกรรมลุ้นรับรางวัล เช่น จักรยาน เครื่องตัดหญ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายหลายรายการ เพียงแค่ซื้อสินค้าจากทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 เมษายน ครบทุก 2,000 บาท รับทันทีคูปองลุ้นรางวัล โดยจะมีการจับรางวัลในวันที่ 29 เมษายน 2566 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปภายในงานมีอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
พบกันที่ร้านวัชรินยนต์รวมการเกษตร หรือร้านช่างเนียง ร้านตั้งอยู่บ้านน้ำหมวบหมู่ที่ 1 แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
นึกถึงวันใหม่ นึกอยากจะให้มันถึงไวๆ ฝันถึงวันใหม่ คงสดใสสวยงาม